ประวัติการสร้างพระนางพญา พระนางพญามีแหล่งกำเนิดที่วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระเนื้อดินเผา มีเนื้อสีอิฐแดงเหลือง เนื้อเขียว เนื้อดำ มีเกล็ดพิมพ์ด้วยกันคือ 1. พิมพ์เข่าโค้ง 2. พิมพ์เข่าตรง 3. พิมพ์เข่าตรง มือตกเข่า 4. พิมพ์อกนูนใหญ่ 5. พิมพ์สังฆาติ 6. พิมพ์อกนูนเล็ก 7. พิมพ์อกแฟบหรือพิมพ์เทวดา พระนางพญาไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดสร้างไว้ ในแผ่นจารึกลานทองของพระครูอนุโยค วัดราชบูรณะ มีผู้คัดลอกกันไว้ว่าพระนางพญาสร้างในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราช แห่งกรุงศรีอยุธยา จากการพิจารณาเนื้อดินและพุทธศิลป์ ของพระนางพญาแล้วมีความเก่าถึงช่วงต้นๆ สมัยกรุงศรีอยุธยาเฉพาะพิมพ์เขาโค้ง ช่างในสมัยอยุธยาได้สร้างขึ้นเลียนแบบศิลปะสมัยสุโขทัย ซึ่งเห็นได้อย่างเด่นชัด นอกจากนี้พิมพ์เข่าตรงยังมีลักษณะใกล้เคียงกับศิลปะสมัยอู่ทองสอง จากภูมิสถานของวัดนางพญา ก็สร้างอยู่ในอุปจารเดียวกันกับวัดราชบูรณะ สถูปเจดีย์ที่วัดราชบูรณะและวัดนางพญาก็อยู่ในสกุล ช่างเดียวกัน เมื่อพิจารณาถึงกษัตริย์ทุกพระองค์ที่เคยครองเมืองพิษณุโลกแล้ว พระบาทสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถครองเมืองพิษณุโลกนานที่สุด ในสมัยกรุงศรีอยุธยานับเป็นยุคทองของพระพุทธศาสนา ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเมืองพิษณุโลกเป็นราชธานีแห่งที่สองมีความพรั่งพร้อมทั้งกำลังพลและกำลังทางเศรษฐกิจ พระนางพญาคงจะสร้างขึ้นประมาณปีพ.ศ. 2007 ถึง 2025 ในคราวเดียวกันกับที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก่อสร้างพระปรางแบบต้นสมัยอยุธยาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก และได้บูรณะพระสถูปเจดีย์ใหญ่ ฐานคล้ายเจดีย์มอญที่วัดราชบูรณะ ซึ่งพระสถูปเจดีย์องค์นี้ยังปรากฏเป็นสง่าอยู่ริมฝั่งลำน้ำน่านจนบัดนี้